สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ครับ โครงสร้างเหล็ก โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญสุด ๆ อย่างจุดต่อเนี่ย ว่าชิ้นส่วนเหล็กใหญ่ ๆ มันยึดกันได้ยังไง ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากวิดีโอสรุปทางวิศวกรรมนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ จุดต่อพวกนี้เป็นเหมือนหัวใจเลยนะคะ ถ้าออกแบบไม่ดีนี่ โครงสร้างทั้งอันอาจจะมีปัญหาได้เลย วันนี้เราจะมาค่อยๆดูกันค่ะ ตั้งแต่แบบโบราณเลยจนถึงเทคโนโลยีล่าสุดสุด
ก่อนจะไปถึงจุดต่อนะครับ ขอพื้นฐานนิดหนึ่ง เหล็กนี่เห็นว่ามีเหล็กแผ่นรีดร้อน กับเหล็กแผ่นรีดเย็น สั้นๆ นี่มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อ หลักๆนะคะ เหล็กแผ่นรีดร้อนหรือ hot roll เนี่ยใช้กับโครงสร้างหลักเลยค่ะ พวกรับน้ำหนักเยอะๆ เพราะเขาผลิตที่อุณหภูมิสูง เนื้อเหล็กมันก็จะมีความสม่ำเสมอมากกว่าค่ะ
อืมอืมครับ
ส่วนเหล็กแผ่นรีดเย็นหรือ cold rolled ก็มักจะใช้กับพวกโครงสร้างรองๆลงมารับน้ำหนักน้อยกว่า แต่จะได้เรื่องความเป๊ะของขนาด ผิวก็จะเรียบกว่า อะไรประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจภาพรวมแล้วครับ ทีนี้ เข้าเรื่องจุดต่อเลย สมัยก่อนเลยนะครับ ที่ยังไม่มีเทคโนโลยีซับซ้อนนี่ เขาใช้อะไรยึดเหล็กโครงสร้างใหญ่ ๆ พวกนี้ครับ นึกถึงพวกตึกเก่า สะพานเหล็กโบราณ
สมัยก่อนนู้นนู้นเขาจะนิยมใช้หมุดย้ำค่ะ หรือ rivets นะคะ
หมุดย้ำ
ใช่ค่ะ เป็นแท่งโลหะ เผาไฟให้ร้อนจัดๆเลย แล้วก็เอามาตอก ตอกย้ำให้หัวท้ายมันบานออกล็อกเหล็กไว้
โห ฟังดูยุ่งยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ตอนติดตั้งนี่เสียงดังมาก ใช้คนเยอะด้วยนะคะ แล้วก็ควบคุมคุณภาพยาก ถ้าพลาดขึ้นมานี่คือแก้ไขลำบากมากมาก เดี๋ยวนี้เลยแบบแทบไม่เห็นแล้วค่ะ ในงานก่อสร้างใหม่
จริงด้วยครับ ไม่น่าแปลกใจที่ไม่นิยมแล้ว แล้วปัจจุบันล่ะครับ ที่เราเห็นกันทั่วไปเลยคืออะไรครับ
ๆ ปัจจุบันหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีค่ะ อย่างแรกคือ สลักเกลียวหรือ bolts ที่เราเรียกง่ายๆว่า น็อตนั่นแหละค่ะ
อ๋อ พวกน็อตนี่เอง
ใช่เลยค่ะ ข้อดีคือติดตั้งง่าย เร็วกว่า เงียบกว่า ใช้คนน้อยกว่าด้วย แต่ก็ต้องเลือกประเภทให้ถูกนะคะ อย่างถ้าโครงสร้างมันมีการสั่นสะเทือนเยอะๆ เนี่ย อาจจะต้องใช้เป็นสลักเกลียวกำลังสูง หรือ high strength bolts พวกนี้จะออกแบบมาให้รับแรงได้เยอะขึ้น แล้วก็ไม่คลายตัวง่ายๆ ค่ะ
อืมอืมเข้าใจครับ แล้วอีกวิธีล่ะครับ
อีกวิธีก็คือการเชื่อมค่ะ welding อันเนี้ยเราก็จะเห็นบ่อยตามไซต์งานก่อสร้าง
ใช่ใช่ครับ การเชื่อม อันนี้คือเอาเหล็กมาหลอมให้มันติดกันไปเลยใช่ไหมครับ ดูแล้วน่าจะแข็งแรงสุดๆเลย
ถูกต้องค่ะ การเชื่อมเนี่ยมันทำให้เนื้อเหล็กตรงรอยต่อมันต่อเนื่องกันไปเลย ถือว่าให้ความแข็งแรงสูงมากๆในทางทฤษฎีนะคะ เหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ครับ แล้วมีคำว่าแต่ไหมครับเนี่ย
มีค่ะ แต่ว่าความแข็งแรงสูงเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความแข็งเกร็งอะค่ะ คือมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่
แข็งเกร็งหมายความว่าไงครับ ไม่ยืดหยุ่นแล้วไม่ดียังไง
ก็คือพอโครงสร้างเจอการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิบ่อยๆ เหล็กมันจะมีการยืดตัวหดตัวใช่ไหมคะ ไอ้ตรงรอยเชื่อมที่มันแข็งมากๆเนี่ย มันอาจจะเกิดความเค้นสะสมจนเกิดเป็นรอยร้าวได้ง่ายกว่าจุดต่อแบบอื่น
อ๋อ เป็นแบบนั้นไป
ใช่ค่ะ แล้วการตรวจสอบคุณภาพรอยเชื่อมให้ได้มาตรฐานเนี่ย ก็ซับซ้อนกว่าแพงกว่าการตรวจสลักเกลียวด้วยนะคะ มันเลยเป็นจุดที่ต้องชั่งน้ำหนักกันค่ะ ระหว่างความแข็งแรงสูงสุดกับปัจจัยอื่น ๆ อย่างความยากง่ายในการทำงานหรือเรื่องอุณหภูมิ บางทีเขาก็เลยใช้เป็นจุดต่อแบบผสมก็มีค่ะ คือใช้ทั้งเชื่อมทั้งสลักเกลียวในจุดเดียวกันไปเลย
โห ไม่ใช่แค่เลือกให้แข็งแรงสุด แต่ต้องดูองค์ประกอบเยอะเลยนะครับเนี่ย เป็นการหาจุดสมดุลจริง ๆ แล้วพอมีวิธีต่อหลายแบบขนาดนี้ การออกแบบจุดต่อแต่ละจุดให้มันเป๊ะๆ โดยเฉพาะตรงที่มันซับซ้อนมากๆ วิศวกรเขาทำกันยังไงครับสมัยนี้
เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะค่ะ เรามีเครื่องมือช่วยเยอะมาก เป็นซอฟต์แวร์ออกแบบเฉพาะทางเลย อย่าง LIMCON ก็ใช้ง่ายหน่อยคล้ายๆ Spreadsheet แต่ถ้าแบบจุดต่อซับซ้อนมากๆ ก็จะมี IDEA StatiCa ค่ะ อันนี้จะวิเคราะห์ได้ละเอียดมากๆ รองรับมาตรฐานสากลเยอะแยะเลย
แล้วซอฟต์แวร์พวกนี้มันช่วยให้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ นอกจากแค่เร็วขึ้นหรือว่าทำของยากๆได้
จุดเด่นมาก ๆ ของซอฟต์แวร์อย่าง IDEA StatiCa นะคะ คือมันช่วยให้วิศวกรสามารถตรวจสอบความสามารถในการรับแรงของจุดต่อ ได้ลึกไปจนถึงพิกัดพลาสติกของเหล็กเลยค่ะ
พิกัดพลาสติกอันนี้ขอคำอธิบายเพิ่มนิดนึงครับ มันคืออะไรครับ
อธิบายง่าย ๆ นะคะ คือปกติเวลาเหล็กรับแรงมันจะยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่ง พอปล่อยแรงมันก็เด้งกลับ อันนี้คือช่วง elastic แต่พิกัดพลาสติกเนี่ย คือการดูไปถึงจุดที่เหล็กมันเริ่มเสียรูปถาวรแล้ว แต่ยังไม่ถึงกับพังนะคะ คือช่วงพลาสติกนั่นเอง
อ๋อ ไปถึงจุดที่มันเริ่มยืดแต่ยังไม่ขาด
เราออกแบบได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะใช้เหล็กน้อยลง แต่ยังคงความปลอดภัยตามมาตรฐานได้ ก็คือช่วยให้ประหยัดขึ้นได้นั่นเองค่ะ แต่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะใช้ซอฟต์แวร์เทพแค่ไหน ข้อมูลที่ใส่เข้าไปต้องเป๊ะนะคะ ทั้งขนาดเหล็ก เกรดเหล็ก แรงต่างๆ ที่มากระทำแล้วก็รายละเอียดฐานรากด้วย ถ้าเป็นจุดต่อเสากับฐานราก
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าใช้ศักยภาพของเหล็กได้คุ้มค่าเต็มที่มากขึ้น สรุปวันนี้ก็คือ เราเห็นวิวัฒนาการของจุดต่อโครงสร้างเหล็กเลย จากหมุดย้ำแบบโบราณ มาเป็นสลักเกลียว การเชื่อม จนถึงปัจจุบันที่มีซอฟต์แวร์ล้ำๆมาช่วยออกแบบ ให้ทั้งแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็อาจจะประหยัดขึ้นได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ และมีอีกประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือการออกแบบจุดต่อที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการไล่ตามความแข็งแรงสูงสุดตามทฤษฎีอย่างเดียว แต่มันเป็นเหมือนศิลปะของการสร้างสมดุลมากกว่าค่ะ ระหว่างความแข็งแรงกับความเร็วในการก่อสร้าง ความยืดหยุ่นที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นอุณหภูมิ ต้นทุนโดยรวม แล้วก็ความยากง่ายในการตรวจสอบคุณภาพด้วย เนี่ยแหละค่ะ คือความท้าทายที่วิศวกรต้องเจอ เพื่อที่จะสร้างโครงสร้างที่มันใช้งานได้จริง แล้วก็อยู่ได้อย่างยาวนานในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ